All New HiluxChamp ปี 2024 วันนี้มาเสริมเพลาลอยช่วงล่าง ครบเซ็ตไปชมกันเลยค่ะ สำหรับ All New HiluxChamp นะคะ คันนี้ลูกค้าได้มาเสริมเพลาลอยของราคุดะและแหนบราคุดะ 20 มิลฝั่งละ 5 แผ่นนะคะ และยังไม่จบเพียงเท่านี้ เสริมชุดโช้คไขว้ด้วยไป 4 ต้นนะคะ และอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นพวกสาแหรกตรงเต้ง หรือว่าแป้นสกีนะคะ และความพิเศษของเพลาลอยราคุดะนะคะ ยังสามารถชนเฟืองท้ายเดิมได้ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย และเบรกมือ ABS ตรงรุ่น ไม่มีกล่องหลอกใช้งานได้ 100% ค่ะ และยังสามารถปรับระยะเบรกมือได้ตลอดอายุการใช้งานนะคะ และยังไม่จบนะคะ ลูกค้าก็ยังได้เสริมโช้คข้างหน้านะคะ เสริมเบ้าโช้คเดิมให้สูงขึ้น 1 นิ้วค่ะ ส่วนล้อนะคะ ลูกค้าได้เลือกใช้เป็นล้อแม็กบรรทุกใจแอนนะคะ ขอบ 15 7.5 และยางมิชลินบรรทุกหนักค่ะ ส่วนล้อหน้าลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กสีเท่ากันแบรนด์ไบวิวนะคะ และเป็นยางคอสวายขอบ 15 7.5 นะคะ และทั้งหมดที่เห็นไปนะคะ รถคันนี้ All New HiluxChamp นะคะ ถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าโทรหาเบอร์โดยตรง หรือเพจลากุดะได้เลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ